สิบห้า ความรู้สึกนะครับที่แฟนเก่าเขาจะรู้สึกนะครับ เมื่อเขาห่างเราหลังจากเอ่อเลิกกันนะครับ เอ่อพอเวลาเลิกกับแฟนเก่านะครับเราเราอยากได้เขากลับมานะให้ use นะครับเรียกว่า no reach out นะครับ no reach out เนี่ยหมายถึงเราจะไม่ทักเขาก่อนไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราจะไม่ทักเขาก่อนนะครับ เราจะต้องเอ่อเราจะต้องไม่เล่นเป็นมือรองนะครับ เพราะว่าการที่เอ่อการที่ทักก่อนเนี่ยยังไงก็เป็นมวยรองนะครับ ยังไงเขาก็จะมองเห็นเราเห็นว่าเราไม่มีค่า เพราะว่าการที่ใครสักคนเนี่ยต้องไปง้อไปตื้อนะครับ เพื่อจะให้เขาซื้อสินค้าเรานะครับ ก็แสดงว่าสินค้าอยู่ขายไม่ออกนะครับ เพราะถ้าสินค้าขายออกขายดีอ่ะมันไม่มีการง้อการตื้อลูกค้านะ มีแต่ลูกค้าเนี่ยมาเข้าคิวซื้อก็คือต้องห้ามทักก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเขาทักมาเราตอบนะครับ แต่อย่าไปใช้ no contact นะนะครับ no contact ก็คือไม่ให้ตอบเลยนะครับ อันนั้นอันนั้นไม่โอเคนะครับ ในเมื่อเขาเขาติดต่อมาเราต้องตอบนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือว่านะครับเอ่อหลังจากห่างกันสักพักนะครับ แฟนเก่าเราจะคิดถึงเรานะครับ หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าไม่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ครู เพราะว่ามันเกลียดเราจะตายมันบอกว่าแบบว่าชาตินี้จะไม่เจอกันแล้วจะไม่จะไม่รักฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่คุณลองลองคิดดูนะครับว่ามีใครไหมที่เอ่อที่คุณเคยลืมนะครับ แฟนเก่าคุณกี่คนมาแล้วนะครับ คุณเคยลืมเขาได้ไหมเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะลืมคุณ ถ้าเขาลืมคุณแสดงว่าสมองก็เสื่อมแล้วนะครับ มีเหตุผลเดียวที่เขาจะลืมคุณได้เอ่อมีสองเหตุผลหนึ่งสมองเสื่อมสองก็คือเขาตายนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือให้เรานะครับใช้จิตวิทยานะครับในการที่จะเอาเขากลับจิตวิทยาในที่นี้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของในด้านของการที่พัฒนาตัวเราเองนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าโอเค ตอนที่คบกันน่ะเขาชอบเราเพราะอะไรนะครับ เราต้องรู้ความอยากเขานะครับ ว่าเขาอยากอะไรนะครับเขาอยากอะไรแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับทำตัวแบบนั้นนะครับเขาก็จะรู้สึกเนี่ยดีกับเรานะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะคนเรานะครับมันวิ่งหาปมตัวเองตลอดเวลานะครับ มันวิ่งหาของที่ตัวเองอยากนะครับ ของที่ตัวเองอยากนะครับ แต่นี้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้เร็วนะนะครับครูมีคลาสสะกดจิตแฟนเก่าให้กลับมานะครับ อันเนี้ยมันจะมีการจี้ไปที่ปมนะครับ แล้วก็มันจะมีการใช้สะพานเชื่อมนะครับ มันจะมีการที่จะต้องส่งของขวัญนะครับ มีการเขียนการ์ดสะกดจิตนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พวกนี้มันจะทำให้เขากลับเร็วขึ้นนะครับ